มาเด้อกินข้าวงายนำกันเด้อมื้อนี้ ซอยจุซอยจ้ำซอยจุ ซอยตับ <laughs> แซ่บหลายขมๆใส่ ขี้ขมๆนั่นน่ะ บ่แม่นเว้าคำหยาบได้เพี้ยขี้เพี้ยบ่ทันได้เว้าไปหมด
ผมผักผมไง ใส่ดีเด้
กับใส่ บีขมๆ
ผมผัก
ขมคักพะนะ เพิ่นว่า ซอยจุซอยตับผ้าขี้ริ้วห่อ นั่นน่ะคันแท่หน้าก็มี
เห็น เขากินเขาเป็นแต่แซ่บเถอะ เลยบอกเอากินอ่ะกินอ่างบ้างกันนะอ่ะ
เอา โอ้ แซ่บหลาย
แซ่บ
<laughs> เอา เอาผักใส่หลายๆ อันนี้ก็อูเด้นี่อูเนี่ย
มะนาว
นี่
ต้ม
เนี่ย ผ้าขี้ริ้วน่ะ อันนี้อ้อมกบอ้อมเขียด
หมกป่า
อันนี้หมกปลา ปลาเข็ง ปลาเข็งข้างดำเด้ เอา
อ้อมกบอ้อมกบอ้อมกบ
อ้อมกบ อ้อมกบ
อ้อมกบ
โอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ย
แซ่บ ผมพอค่อย
มีเนี่ยมันมีแนวเป็กจังน้อยเนาะ
ทำให้แซ่บบ่แม่นะเป็ดมันก็แซ่บ บ่กินมันบ่ ผักท้ายมันบ่
<laughs> มาเด้อดังปีเอ้ย <laughs> หัวหยุง มาเด้อ เนี่ย จงไปถ่ายอยู่ดอก มามื้อนี้จังสิได้กินเด้คันบ่มาบ่ได้กินเด้ โอ้ยแซ่บหลาย <laughs> เออ เอา โอเค โอเคโอเคเอา ใส่ระบบพริกน้อยคือบ่กัดกลุ่มคือเขาแน่
เผ็ด
โอ้ยตับนี่ ซอยจุซอยตับนี่
อันนี้ลวก 30 กีบ
30 กีบ
ลวกเด้อพี่น้อง
ลวก30 กีบลวก โอ้ เอา